ครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเสียงจากทาง สายของชุมชนบ้านทุ่งชัยครับ นะฮะสวัสดีพี่น้องบ้านทุ่งชัยที่รักทุกท่านครับ นะฮะก็ต้องขออภัยช่วงบ่ายๆสักนิดหนึ่งครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับผมร้อยเอกธนกิจนันทชัยศรีครับ หัวหน้า ชุดนะฮะชปมวลชนครับของกองพันทหารม้าที่สิบนะฮะขุนอาสาสามสองแปดครับขอเวลารบกวนพี่น้องตรงนี้ไม่นานครับนะฮะเรื่องของโควิดนะฮะช่วงนี้ระบาดค่อนข้างหนักพอสมควรเลยในประเทศไทยเรานะครับในระลอกที่สองเพราะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนบ้านทุ่งชัยครับการใช้ชีวิตแบบใหม่ครับเรื่องของ New Normal นะฮะการใส่หน้ากากการอยู่ห่างการล้างมือบ่อยๆนะฮะจะทำให้เรารอดพ้นจากวิกฤตโควิดนะฮะ สิบเก้าเพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องบ้านทุ่งชัยว่าจะออกไปไหนๆนะในที่ต่างๆที่มีพี่น้องประชาชนเยอะๆนะฮะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะสิ่งที่เป็นวัคซีนป้องกันที่ดีที่สุดของโควิด สิบเก้า คุณหมอบอกว่าคือหน้ากากอนามัยเพราะฉะนั้นก็นะถ้าไม่จำเป็นช่วงนี้จะที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดก็งดไว้ก่อนแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆจะต้องเดินทางก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ใส่หน้ากากนะฮะใช้เจลล้างมือแล้วก็อยู่ห่างอย่าสัมผัสอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะเพราะว่ามันสามารถติดต่อกันได้นะครับในการเสียชีวิตของ พี่น้องทั่วโลกเนี่ยเยอะมากมายมหาศาลเลยกับโควิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือกับทุกๆท่านด้วยนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องบ้านทุ่งชัยครับ